ประมาณสักสามสิบกว่าปี สามสิบกว่าปีมาแล้วหรือเกือบสี่สิบปีอาตมา ไปสอนหนังสือที่วัดมหาธาตุจากวัดประยูรสะพานพุทธนะ นั่งแท็กซี่ไปทุกวันเลย ไปสอนพระที่วัดมหาธาตุ แล้วก็เรียกแท็กซี่ก็มีพระแอบถ่ายภาพไว้อาตมาก็เลยเออแปลกดี เอามาแสดงให้เห็นว่าอาตมากำลังเรียกแท็กซี่อย่างนี้นะ แล้วก็ตกลงกัน สมัยนั้นเนี่ยมันนานมากแล้วยังไม่มีมิเตอร์เลยนะ มิเตอร์แท็กซี่ไม่ไม่มี อาตมาก็ขึ้นไปนั่งคู่กับคนขับ แท็กซี่มันก็มาจากสะพานพุทธฝั่งธนก็ขึ้นมา ฝั่งกรุงเทพเลี้ยวซ้ายไปปากคลองตลาด คนขับแท็กซี่เขาก็ มองอาตมาแล้วก็ถามว่าท่านท่าน บวชพระมานานหรือยัง อาตมาก็บอกนานแล้ว เขาก็ถามว่าท่านถามหน่อยเถอะ ท่านบวชพระนี่มีความสุขดีหรือ อาตมานึกในใจไม่รู้จะอยากรู้อะไรนักหนา ก็เลยตอบอย่างเสียไม่ได้เขาถามว่าบวชพระแล้วมีความสุขดีหรืออาตมาก็ตอบว่าเออก็เรื่อยๆนะ แล้วก็ ดูท่าเขาจะถามอะไรอีกอาตมาก็เลยแกล้งถามกลับไปก่อนว่าเออ คุณขับแท็กซี่นี่นานหรือยังอ่ะ เขาบอกนานแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ ถามหน่อยเถอะ อาตมาถามเขา คุณขับแท็กซี่แล้วมีความสุขดีหรือ ดูสิเขาจะตอบว่าไงเขาตอบว่า มีความสุขมากครับท่าน ผมขับแท็กซี่แล้วผมขับผมดับทุกข์ได้โอ้เกทับเราเลยนะ ดีกว่าพระอีกเนี่ย พูดจริงจังนะขับแท็กซี่ดับทุกข์อ่ะ ก็เลยถามเขาว่าเออ คุณขับแท็กซี่อย่างเดียวเหรอ เคยทำงานอื่นหรือเปล่า เคยครับ ผมเคยขับรถให้ กระทรวงกระทรวงหนึ่งครับ แต่อยู่ไม่ได้ ทำไมล่ะ โอ้ยท่านอย่าไปเทศสอนใครนะว่าค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงานไม่จริงนะ ค่าของคนมันอยู่ที่ว่าคนของใครนะ ผมไม่ชอบระบบเล่นพรรคเล่นพวกเลยผมเลยลาออกครับ ไปขับรถที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เป็นลูกจ้าง เขาก็บอกชื่อมหาวิทยาลัย เออแล้ว แล้วทำไมมาขับแท็กซี่อยู่ไม่ได้ท่าน มหาวิทยาลัยนั้นผมก็ไม่ชอบ ถามทำไม เล่นพรรคเล่นพวกเหมือนกันเหรอคนละแบบท่าน ผมถามท่านนะ แท็กซี่บอก คนเราเรียนมากรู้มากเนี่ย มีความสุขมากกว่าคนไม่เรียนหนังสือใช่หรือเปล่า เรียนมากรู้มากนี่มีความสุขมากกว่าคนไม่เรียนหนังสือใช่หรือเปล่า จะบอกว่าไม่ว่าใช่มันก็กระไรอยู่เพราะเราก็เรียนจบด็อกเตอร์เนาะ ก็เลยบอกไม่แน่ ไม่แน่หรอก เขาบอกจริงท่าน ผมว่ามันไม่แน่นะ บางคนยิ่งเรียนมากยิ่งทุกข์มาก ผมสังเกตพวกด็อกเตอร์พวกครูบาอาจารย์เนี่ยตัวทุกข์เลยท่าน ทุกข์คนเดียวไม่พอทำให้นิสิตนักศึกษาทุกข์ไปด้วยนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดในระบบการศึกษาของชาติเป็นแน่ ผมเลยไปบอกพวกด็อกเตอร์พวกครูบาอาจารย์ให้สอนใหม่ ให้สอนให้เด็กมีความสุข เขาไม่เชื่อผม ผมเลยลาออกมาขับแท็กซี่เลยครับ เอาแล้วคุณไปบอกเขาว่าไงอ่ะ เขาก็ถามอาตมาว่า ท่านรู้ไหมพยัญชนะอักษรไทยมีกี่ตัว สี่สิบสี่ตัว และท่านรู้ไหมใน สี่สิบสี่ ตัวเนี่ย ตัวไหนดีตัวไหนชั่ว ไม่รู้ โอ้ ท่านเป็นพระทำไมไม่รู้นะ น่าจะรู้นะ อ่ะ ไม่รู้อะ อะไรตัวดีอะไรตัวชั่ว เขาบอกตัวชั่วมีสามตัว ตัวดีมีสามตัว แต่มาถามว่าอะไรตัวชั่วล่ะ เขาบอกลอกอลอ ตัวชั่วสามตัว แล้ว ทำไมมันชั่วล่ะ เขาก็บอกว่าท่าน พระพุทธเจ้าสอนนะ โลภโกรธหลงไงท่าน ทำไมไม่รู้ล่ะ รู้แต่คุณเล่นย่ออย่างนี้ใครจะไปรู้หรอก เอายอมยอม <laughs> โลภโกรธหลงตัวชั่วนะ แล้วตัวดีของคุณล่ะ สามตัวท่าน พอ หอ ชอ เอ้า แล้วมันดียังไงอ่ะ อ่ะ ท่าน ผมขับแท็กซี่เนี่ยนะ เวลาผู้โดยสารเรียก เขา เขาบอกว่า ผมบอกราคาเขา สมัยมันไม่มีมิเตอร์นะ สมัยนู้น ร้อยบาท ผู้โดยสารบางคนบอก สามสิบบาทไปไหม โอ้ เพื่อนผมถ้าโดนต่ออย่างนี้บางทีมันปิดประตูใส่ด่ากันทะเลาะกัน ผมไม่มีปัญหาครับ ผมใช้พอพานครับ เจอสถานการณ์แบบนี้ผมพอพาน อะไรล่ะ รู้จักพอสิท่าน ผมก็ลดราคาให้เขาบ้าง เขาก็เพิ่มให้ผมบ้าง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับ ไม่ต้องด่ากัน ไม่ต้องทะเลาะกัน มีความสุขใช่ไหมท่าน โอ้ใช่เนาะ ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็น อาตมาบอก ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็น พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกทั้งในไม่ได้การ ต้องคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ อ่ะ เห็นด้วย พอผ่าน หอหีบล่ะ รู้จักให้ท่าน เวลา ไอ้ผู้โดยสารมาต่อราคาเนี่ยเราก็ ลดให้เขาบ้างเขาก็เพิ่มให้ผมบ้าง มันก็ไม่ทะเลาะกัน ผมก็ให้บริการแก่เขา แล้วชอช้างอ่ะ พอดีตอนถามชอช้างนี่ รถมันไปติดไฟแดงอยู่ที่ศาลหลักเมืองอ่ะ สนามหลวงกันท่าน ขวามือเป็นศาลหลักเมือง ซ้ายมือเป็นไปท่าช้างไปท่าพระจันทร์อ่ะ ไปวัดมหาธาตุ มันติดไฟแดงอยู่ตรงนั้นน่ะ ถามว่า เออ แล้วชอช้างคืออะไร ก็พอดีไอ้รถไฟเขียวมันขึ้น แกก็ยังไม่ยอมไป แกลืมดูไฟ แกมัวแต่เทศสอนพระอยู่ ไอ้คันข้างหลังมันก็กดแตรด่า แป๊บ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  แกก็บอกท่าน นี่ไฟเขียวเพิ่งขึ้นนะ มันกดแตรด่าผมแล้ว ไม่รู้มันจะรีบไปตายที่ไหน นี่ถ้าเพื่อนผมเจอแบบนี้ต้องกดแตรกลับขับไปมองหน้าทะเลาะกันนะ แต่ผมไม่มีปัญหาครับ เจอแบบนี้ผมชอช้างครับ อะไรอ่ะ ช่างเขาเถอะครับ ผมก็ขับของผมไปเรื่อยๆ ใครชอบใครชังช่างเธอ ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ แกก็ขับไปเรื่อยๆ จนไปถึงวัดมหาธาตุ มันจะถึงอยู่แล้ว อาตมาก็ให้แบงค์ยี่สิบสามใบหกสิบบาท บอกเอาไปหมดเลยไม่ต้องทอน แท็กซี่เขาบอกท่านผมจำได้นะ ตอนขึ้นกันน่ะ ขึ้นแท็กซี่นะ ท่านตกลง เราตกลงกันห้าสิบนะ แล้วนี่ทำไมท่านให้เกินมาตั้งสิบบาท สมัยก่อนสิบบาทก็มีค่า ทำไมให้เกินมาตั้งสิบบาท อาตมาก็บอกว่าห้าสิบนี่ค่าแท็กซี่นะ สิบบาทนี่กัณฑ์เทศน์นะ คุณเทศดีเหลือเกินนะ เขาก็มองหน้าอาตมานะ เขาบอกอะไร ผมไม่เอาหรอกครับ ผมรู้จักพอ พอพานครับ คืนมาให้เราอีกนะ มีความสุขไปเลย ทำให้อาตมาคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีธรรมะ พอเพียงโดยที่ไม่ต้องท่องเป็นภาษาบาลีเลย เขามีความสันโดษพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ พอเพียงมีสติ ว่าเมื่อไรเขาควรใช้คำว่าพอเพียง สอนใจเขา เมื่ออาตมาให้เงินเกิน เขารู้จักพอ แล้วเขาก็คืนมา เขารู้จักให้ โดนกดแตรด่าเขาช่างเถิด จาคะ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดมักเกิดปัญหาความพอเพียงมันจะต้องมาเมื่อสถานการณ์ไหน เมื่อไรควรจะรู้จักพอรู้จักให้รู้จักปล่อยวาง เพราะฉะนั้นธรรมะเหล่านี้มันจะต้องสอนใจคติธรรมทั้งหลายเนี่ย เมื่อเรา เมื่อเราท้อ เมื่อเราหมดกำลังใจ เราก็ต้องมีธรรมะสอนใจว่า วายเมเถวะปุริโสยาวะอัฏฐสานิปทา เกิดเป็นคนต้องพยายามร่ำไป จนกว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนา เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด มิรู้สุดสิ้นหวังตั้งมากหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ ตอนที่เราท้อแท้ ธรรมะที่อาจจะเป็นภาษาง่ายๆอย่างนี้ มันก็ผุดขึ้นมา มาสอนใจเรา มองโลกแง่ดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ มองโลกด้านร้ายกลายกลับ ใจรักแต่เรื่องเคืองขุ่น เหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย